นั่งเก้าอี้ ถ้ามีพื้นว่างนั่งพื้นหาที่ว่างได้เลยจ้ะ โอ้โห รับมันรับไม่ได้ อย่าไปแม่นอย่าไปเย็บเครื่องสำอางมันเสียเขาว่าอย่างนั้นนะเนี่ยทำอย่างนี้ดีมาก จนไม่ได้เด็ดขาด
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปทำบุญกฐินนะครับ ที่วัดสะพานสูงนะครับ ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพามา ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เป็นโดมนะครับ โดมที่มีโรงทานนะครับ ที่ทางวัดนะครับ จัดให้พี่น้องนะครับ มาตั้งโรงทานนะครับ เนื่อง ในบุญกฐินนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้ผมมาเวลาประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ พี่น้องประชาชนก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีโรงทานทยอยมาตั้งนะครับ ตอนช่วงประมาณ สิบโมงน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ช่วงทอดกฐินนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะพา ชมด้วยกันหลักๆนะครับ ก็จะมี ชมบรรยากาศนะครับ สำหรับโรงทานนะครับ ที่มาทำโรงทานในวัดสะพานสูง แล้วก็พาไปชม ขบวนแห่นะครับ แห่กองกฐินนะครับ รอบพระอุโบสถนะครับ ของวัดสะพานสูงนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศ ภายในนะครับสำหรับการทอดกฐินนะครับ มหากฐินนะครับ ที่บนศาลา ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ไปรับชมด้วยกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินเดินชมนะครับ บรรยากาศให้พี่น้องได้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับภายในนะครับ ก็จะมีเต็นท์นะครับสำหรับอำนวยความสะดวกนะครับ พี่น้องก็ มา ทำโรงทานกันเยอะมากเลยครับ ประชาชนก็มาเยอะมากนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับ กับโรงทานทุกๆโรงนะครับ ที่มา ทำโรงทานนะครับ แจกไม่ว่าจะเป็นนะครับ กับข้าวนะครับ อาหารต่างๆนะครับ พวกขนมนะครับ น้ำนะครับ เครื่องดื่มนะครับ มี หลากหลาย มีทุกอย่างนะครับ พี่น้องเราก็ ต้องการสิ่งไหนนะครับ ก็รับนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ ลอดช่องนะครับ ที่เป็น นี่ผมก็เอาโรงทานนี้ไป อร่อยมากเลยครับ อร่อยทุกโรงทานเลยครับ วันนี้ อันนี้ก็ มาฝั่งนะครับ ฝั่ง ฝั่งพระอุโบสถนะครับ อันนี้ก็จะมีโรงทานนะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขนมจีนนะครับ ที่เห็นคนแตะ ต่อแถวยาวๆนะครับ ก็จะเป็นโรงทานเครื่องดื่มนะครับ น่าจะเป็น โรงทานน้ำนะครับ นี่นะครับ นม นี่ก็ต่อแถวนะครับ รอกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขบวนนะครับ ขบวน มหากฐินนะครับกำลัง จะนำมาแห่นะครับ แห่รอบพระอุโบสถนะครับ อุโบสถภายในวัดสะพานสูงนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศนะครับ ของการแห่องค์พระกฐินนะครับ รอบพระอุโบสถ น่าจะประมาณสามรอบนะครับ เดี๋ยวผม พาชมบรรยากาศนะครับ ที่พี่น้องเรานะครับ มาทำบุญนะครับ มาแห่รอบพระอุโบสถนะครับ ที่มีรูปเหมือนนะครับ รูปหล่อขององค์ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ปฐมนามนะครับ ของเราอยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นบรรยากาศนะครับ อ่า ต่อไปก็จะให้พี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลย หลังจากที่เราทำการแห่ต้นมหากฐินนะครับ ครบสามรอบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพากันนะครับ ขึ้นไปบนศาลานะครับ เพื่อประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาต่อนะครับ อันนี้ก็คือต้นพระมหากฐินนะครับ ที่ปักอยู่ที่วัดสะพานสูงนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับ ในการนำต้นพระมหากฐินนะครับ ขึ้นมายังศาลานะครับ อันนี้ก็มีประรำพิธีนะครับ ที่พี่น้องนะครับทำต้นพระมหากฐินขึ้นมานะครับ ก็มีผ้าไกรนะครับ นี่ก็มีต้นพระมหากฐินนะครับ นำมาเยอะมากเลยครับ อันนี้นะครับ ข้างหน้านะครับที่ ท่านเห็นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพ ที่เป็นคนปัก กฐินในปีนี้นะครับของวัดสะพานสูงเรานะครับ นี่นะครับ สำหรับ บุญกฐินนะครับ ของแต่ละวัดนะครับก็ปีหนึ่งนะครับก็ มีแค่ครั้งเดียวนะครับ คือจะแตกต่างกับ บุญพระป่านะครับ พระมหากฐินนะครับ ก็คือ หนึ่งปีก็มีการปัก พระมหากฐินแค่หนึ่งครั้งนะครับของวัดนั้นๆนะครับ อันนี้ก็ เป็น บรรยากาศนะครับภายในศาลานะครับ ที่พี่น้องนะครับหลังจากแห่ องค์พระมหากฐินเสร็จนะครับรอบพระอุโบสถนะครับ สามรอบนะครับ ก็จะนำ ของต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ พระมหากฐินนะครับส่วนมากก็จะเป็นพระไกรนะครับไตรจีวรนะครับที่นำมานะครับถวายนะครับ อันนี้ก็มีพี่น้องนะครับมาร่วมต่อยอดนะครับ ต่อยอดนะครับ ต้นพระมหากฐินนะครับ ถ้ามีแต่ต้นนะครับถ้าไม่มี ใบกิ่งก้านนะครับก็จะทำให้ ต้นไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ เยอะมากเลยครับพี่น้องเราก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับก็ เป็นบรรยากาศนะครับ ต่อไปนะครับผมจะไปข้างล่างนะครับไปข้างล่างไป ชมบรรยากาศนะครับภายนอกนะครับศาลานะครับ ไปดูโรงทานอีกรอบนะครับว่า เยอะขนาดไหนนะครับหลังจาก ที่แห่ องค์พระมหากฐินเสร็จนะครับ ไปดูเสร็จนะครับผมก็จะพาขึ้นมา มาข้างบนศาลานะครับเพื่อ ฟังนะครับฟัง พระคุณเจ้านะครับ จะพูดเกี่ยวกับ ความเป็นมานะครับเกี่ยวกับการทำบุญพระมหากฐินนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมขอ แทรกๆไปข้างนอกก่อนนะครับ
ต้องมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับ คนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไปที่ไหนมีแต่คนรัก ไม่มีคนเกลียดเราเพราะว่าคนดีเนี่ยเทวดายังรักเลยนะ แล้วคน อ่านี่สำคัญนะสำคัญนะ ท่านครับพระไตรถือไว้เลยครับพระไตร หาที่นั่งเลยครับหาที่นั่งเลย แบ่งแบ่งกันนั่งครับ คุณผู้ชายคุณผู้ชาย นี่ ข้างหน้ายังนั่งได้นะไม่เฉพาะผมเขียวนะเพราะว่าคนเยอะ นั่งได้ครับมา เพียงแต่ขอผมเขียวตรงนี้ ยังมีที่ว่างครับข้างหน้ายังนั่งได้อยู่แถวหน้า ขยับขึ้นมาได้ครับ อ่า ขยับได้แต่ถ้าใครนั่งพรมแล้วมันสบายก็นั่งไปนะไม่เป็นไรเพราะบางคนมานั่งกับพื้นหินอ่อนนี่แหมมันเย็นก้นเนาะ เออบางคนเนี่ยอาจจะปวดกระดูกกระเดี่ยวเพราะว่าเขาบอกว่า พื้นที่เป็นหินอ่อนเป็นกระเบื้องเนี่ยมันดูดความร้อน อาจจะทำให้ปวด อ่าก็ก็นั่งบนพรมแต่ว่า
ตอนนี้นะครับ ผมเอาเดินออกมาข้างนอกนะครับ ศาลานะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับ ด้านนอกของศาลานะครับ นี่ก็มีเต็นท์นะครับสำหรับ ให้ พี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับ ทอดกฐินนะครับ ที่วัดสะพานสูงนะครับได้อยู่ในร่มนะครับ เพราะว่าด้านบน พี่น้องเราเยอะมากนะครับ ต้องอาศัยนะครับ เต็นท์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้นะครับสำหรับนั่งนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็น พระเจดีย์นะครับ ของวัดสะพานสูงนะครับ ที่มีความเก่าแก่นะครับ นี่ก็คือเต็นท์นะครับสำหรับโรงทานนะครับโรงทาน ที่ให้พี่น้องนะครับได้มา ต่อแถวนะครับ เพื่อรับนะครับ รับของนะครับ ของจากโรงทานก็มี หลากหลายอย่างนะครับ พี่น้องก็ ต่อแถวนะครับ เพื่อรับนะครับ รับของจาก โรงทานนะครับ หลังจากผมพาชมโรงทานด้านนอกนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปบนศาลานะครับ
ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง
น่าจะถึงนะครับ ถึงพิธีแล้วครับ
เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต
ที่จะทอด มหากฐินแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับ
และมีทั้งพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับผ้านิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูสุทธิกิจโกศล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเห็นเป็นการไม่สมควร ขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นเป็นการสมควรแล้วไซร้จงให้พระสัญญาณสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
ตามผ้าผืนสองผ้าผืนใหม่เพียงผืนเดียวเท่านั้นนอกนั้นอานิสงส์ครบแล้วแต่ท่านเลือกพุทธเจ้าอนุญาตให้เพียงผืนเดียวเท่านั้นไม่ว่าในโลกนี้บ้านใดจะมีสี่ร้อยผืนพันผืนกฐินเพียงผืนเดียวนิมนต์ทุกรูปครับที่ติดแล้วเข้าไปลงอุโบสถเลยนะครับ พวกเรานั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง เออมีการนะครับไปขอทางพระเดี๋ยวนิดนึงนะ คุณพระท่าน
สำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาทำบุญนะครับ ทอดมหากฐินนะครับ ที่วัดสะพานสูงนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับช่องทางนะครับในการติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ TikTok บ่าวกิตคนโนนสังนะครับ Facebook นะครับบ่าวกิตคนโนนสังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ เอฟ ซี นะครับกับผู้มาทำบุญทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ